และตอนนี้เราอยู่ที่ศรีราชา เราจะไปกินของอร่อยกัน ร้านนันจาเตเป็นร้านที่แนะนำมาก feel แบบมาบ้านคุณลุงญี่ปุ่น และเจ้าของร้านอ่ะเป็นญี่ปุ่นจริงๆ ใครมาศรีราชาต้องมาลองร้านนี้นะ เด็ด อ่ะ ร้านต่อไปจะเป็นโกปิ๊ ศรี'ชา ร้านนี้จะเป็นติ่มซำที่ใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้ว มีติ่มซำมากมายให้เลือก รวมถึงอาหารเช้าด้วย อันนี้เป็นโจ๊กที่เรากินตอนเช้าอร่อยมาก รวมถึงเซตโกปีเขาก็มี นี่เป็นติ่มซำที่เราสั่งมาทั้งหมด กิน2คนอิ่มจุกๆเลย ส่วนตอนเย็นเรามาที่ร้าน Little Town นะ ร้านเนี้ยน่ารักมาก บรรยากาศดีมาก ดูสิ ร้านเขาติดทะเลเลย แบบได้ยินเสียงคลื่นชัดมาก ส่วนเมนูก็มีหลากหลายเหมือนกัน แต่ทีเด็ดเนี่ยจะบอกว่าอยู่ที่พิซซ่าเลยจ้า มีหลากหลายหน้าให้เลือกเลยนะ แต่ที่เราสั่งมาเนี่ยจะเป็นแบบ half half ซึ่งอร่อยมาก อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อก็อร่อยเหมือนกัน แต่พิซซ่าคือ the best อ่ะ ฟังเสียงคลื่นทุกคน ต่อไปเป็นร้านจงเจริญ ร้านนี้ซีฟู้ดตัวใหญ่เบิ้ม และอร่อยทุกอย่างจริงๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดคือรสเด็ดมาก ไปลองเถอะไม่ผิดหวัง อ่ะ เช้าวันใหม่อีกแล้ว ร้านนี้ชื่อร้าน Hanako นะ ที่เด็ดของเขาก็คือนี่เลยเกี๊ยวซ่า แต่เมนูของเขาก็มีหลากหลายเหมือนกัน ทั้งอาหารหลัก ทั้งเมนูส้มตำอาหารอีสาน คือแบบเยอะแยะไปหมดเลยอะทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าจะกินอะไร อ่ะ ส่วนนี้เป็นเมนูที่เราสั่งมา เกี๊ยวซ่าคืออร่อยมาก แบบอร่อยจนต้องสั่งกลับบ้านอีกถาดหนึ่งอะเดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆว่ามันเป็นยังไง เนี่ยน่ากินเนาะ และใช่จ้ะที่เห็นอยู่นี่คือมาซ้ำจงเจริญอีกรอบ อร่อยมาก และถ้าใครมาศรีราชา ก็อย่าลืมตามไปกินกันนะ